ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 นะคะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อตรวจติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ นายแพทย์ ทวีศิลป์ วิษณุโยธินผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลขั้นไดใหญ่และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำฮีตำบลขั้นไดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร โดยมีนายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรนายอภิรักษ์ป้องกันนายอำเภอเมืองยโสธรนายแพทย์สมศักดิ์เชาวสิริกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลยโสธรให้การต้อนรับ โดยที่การลงพื้นที่ในวันนี้ได้ลงตรวจเยี่ยมพบปะกับอสม.ชุมชนติดตามเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงเยี่ยมชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลขั้นไดใหญ่และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำฮีเพื่อตรวจติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานรองรับสถานการณ์โควิด -19 คนไทยมีหมอประจำตัว 3 คนระบบสุขภาพปฐมภูมิการพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุสุขภาพของเด็กปฐมวัยและวัยเรียนสุขภาพกลุ่มวัยทำงานความรู้รอบด้านสุขภาพการพัฒนาระบบบริการสุขภาพสาขาหัวใจและหลอดเลือดรวมไปถึงการติดตามเรื่องของพัฒนาการเด็กและกล่าวในนามโฆษกสบคชื่นชมจังหวัดยโสธรที่เป็นหนึ่งใน 14 จังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในรอบนี้ ในส่วนของจังหวัดแพร่ค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรม Kick Off ในการฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศเพื่อลดฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงของวิกฤตไฟป่าและหมอกควันค่ะ ที่บริเวณวงเวียนน้ำพุหน้าศาลากลางจังหวัดแพร่นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off ทำความสะอาดและฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นและลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในอากาศในพื้นที่จังหวัดแพร่ สืบเนื่องจากจังหวัดแพร่ประสบปัญหาไฟป่าและหมอกควันซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดปัญหาวิกฤตฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตเศรษฐกิจสังคมและสุขภาพอนามัยของประชาชนรวมถึงคุณภาพสิ่งแวดล้อมและทัศนวิสัยในการคมนาคมทั้งทางบกและทางอากาศ โดยในขณะนี้สถานการณ์คุณภาพอากาศของจังหวัดแพร่มีแนวโน้มเริ่มจะส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้าง จึงได้บูรณาการการทำงานของหน่วยงานในทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนและหน่วยงานภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรม Kick Off ทำความสะอาดและฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศพร้อมกันทั้งจังหวัด
14 จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ส่งเครื่อง